ชื่อนะคะ ศุภวรรณ ตีระรัตน์ค่ะ เป็นรองผู้อำนวยการสายกลยุทธ์และพัฒนาธุรกิจสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ซึ่งอยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ หรือชื่อย่อว่าสสบน.แต่ต่างชาติเนี่ยนักธุรกิจเรียกว่า TCEB เราเป็นหน่วยงานภาครัฐองค์กรเดียวนะคะที่มีหน้าที่และบทบาทความรับผิดชอบโดยตรงเรื่องของอุตสาหกรรมการประชุม แล้วก็อุตสาหกรรมงานแสดงสินค้า รวมไปถึงเรื่องของ Mega Event ต่างๆ ที่จะดึงเข้ามาประเทศไทย ให้มีนักธุรกิจเนี่ย เพิ่มขึ้นแล้วก็มีงานที่เป็นงานสำคัญสำคัญระดับโลกมากขึ้นในประเทศไทยค่ะ ก็ สถานการณ์บ้านเมืองเรานี่มีปัญหามาตลอดระยะเวลา 30 ปีที่ผ่านมานะคะ มาล่าสุดเลยก็คือปลายปีที่แล้วนะก็เริ่มที่จะ มีเราเรียกว่าเป็นวิกฤตการเมืองนะคะ ซึ่งทำให้ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการยืนยันดึงงานต่างๆเข้ามาในบ้านเรา ทีนี้ในเรื่องของ สถานการณ์เนี่ยมันเลวร้ายมากขึ้นเมื่อมีเคอร์ฟิวเกิดขึ้นนะคะ พอมีเคอร์ฟิวปุ๊บประกาศเคอร์ฟิวแล้วก็พรกฉุกเฉินเนี่ยทำให้ไม่มีนักธุรกิจคนไหนอยากเดินทางมา เพราะว่าประกันเขาไม่ครอบคลุม อุตสาหกรรมการประชุมกับอุตสาหกรรมงานแสดงสินค้าเป็นเวทีสำหรับผู้ซื้อผู้ขายที่เป็นนักธุรกิจมาเจอกัน แล้วองค์กรส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทส่งตัวเข้ามา พอ มีพรกฉุกเฉิน มีเรื่องของเคอร์ฟิวก็เลยทำให้ไม่มีประกันครอบคลุมก็เลยไม่มีถือว่าเป็นความเสี่ยงในการที่จะเดินทางมา เขาก็เลือกที่จะไปจัดงานที่อื่นที่ไม่ต้องมีความเสี่ยง หรือเลือกที่จะไปงานอื่นๆที่ไม่มีความเสี่ยงทำให้ยอดเนี่ยตกลงมาค่อนข้างเยอะ ตลอดตั้งแต่เดือน ต้นปีที่ผ่านมานะคะจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยยอดตกไปประมาณเกือบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หายไปประมาณ 2-3 หมื่นคนค่ะ เพราะจริงๆแล้วเราถามว่าในบ้านเราเนี่ยเรามองว่าการเมืองคลี่คลาย แต่จริงๆแล้วต่างชาติไม่ได้มองว่าการเมืองคลี่คลาย พูดตรงๆจาก คำข้อคิดเห็นจากนักธุรกิจต่างประเทศเนี่ยเขายังมองว่าเรามีทหาร มาเป็นประเทศที่มีทหาร ปกครองเขาไม่ถือว่าเป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องไปชี้แจงถึงสถานการณ์ให้เข้าใจว่า เราจำเป็นต้องมีผู้ปกครองทหารมาดูแลในช่วงนี้จริงๆแล้วเรารู้สึกปลอดภัยมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะ พอชี้แจงไปเสร็จแล้วเนี่ยช่วงนี้พอไม่มีเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยเหตุการณ์ก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราคาดว่าจนถึงปลายปี 2557 เนี้ยน่าจะ มี เป้าหมายของคนเดินทางเข้ามารวมทั้งรายได้ที่ได้จากการประชุมกับการแสดงสินค้าเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5% ค่ะเป็นอย่างน้อยค่ะ ตอนนี้ก็ต้อง revise ต้องปรับแผนกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะในส่วนของราชการเนี่ยปีงบประมาณเราจบแค่กันยา เราเริ่มปีใหม่คือปี 2558 ที่ 1 ตุลาคม เพราะนั้นเนี่ยภายในช่วงนี้สิ่งที่เราต้องปรับแผนอย่างเร่งด่วนภายใน 3 เดือนหรือ 4 เดือนที่เหลือนั้นก็คือเราเน้นในเมื่อต่างชาติไม่มาไม่เป็นไร เราก็ยังต้องกระตุ้นการประชุมอยู่ เราก็ เน้นของเรื่องของการประชุมภายในประเทศ จัดงานเองภายในประเทศ แล้วก็พยายามเชิญชวนหน่วยงานราชการบริษัทเอกชน ให้จัดประชุมแล้วก็จัดกลุ่ม Incentive ท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล หรือแม้กระทั่งจัดอีเวนต์ต่างๆในประเทศไม่ต้องไปจัดต่างประเทศนะนั้นการกระตุ้นให้เกิดการจัดประชุมหรือจัดกิจกรรมในประเทศมากขึ้นเนี่ยร่วมไปกับการพัฒนาเมือง ปัจจุบันนี้เรามีเมืองที่เรียกว่า MICE City นะคะธุรกิจการประชุมกับธุรกิจแสดงสินค้าเรียกเป็นอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นศัพท์ใหม่ๆนะคะเรียกอุตสาหกรรม MICE เราก็เลยมีการแต่งตั้งเมืองอื่นให้กระจายไป ออกนอกกรุงเทพเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็มองว่ากรุงเทพอาจจะมีวิกฤต เราก็เลยแต่งตั้งเมืองตอนนี้มีทั้งหมด 5 เมืองด้วยกันนะคะ ก็จะมีเชียงใหม่ขอนแก่น พัทยาภูเก็ต แล้วก็แน่นอนต้องมีกรุงเทพอยู่ในนั้นด้วย เมืองเหล่านั้นก็จะมาตอนนี้ก็พร้อมที่จะรองรับงานไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือในประเทศ มีความพร้อมทั้งบุคลากรแล้วก็สถานที่จัดงานค่ะ คือเนื่องจาก ธุรกิจ นักธุรกิจไทยก็มียอดในการใช้จ่ายน้อยกว่านักธุรกิจต่างชาตินะคะต้องยอมรับตรงนี้ สำหรับคนไทยเองเนี่ย ต่อทริปต่อคนเนี่ยมาประชุมกันก็ดีมาจัดอีเวนต์กันก็ดีเนี่ยก็ยังอยู่ที่คนละประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ในขณะที่ถ้าเป็นนักเดินทางต่างประเทศเลยเนี่ยอยู่ตั้งแต่ 90,000 ถึงแสนกว่าบาท เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันทดแทนกันได้เลย 100% ไหมคงจะยาก แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ในช่วงนี้เราก็ปรับกลยุทธ์ให้มามุ่งเน้น โฟกัสในตลาดในประเทศให้มีเพิ่มจำนวนมากขึ้น เราคาดว่าจากเดิมที่เรามองว่าทุกๆปีเนี่ยเราจะกระตุ้นให้เกิดการประชุมในประเทศได้ประมาณ 4-5 ล้านคนนะคะ ปีนี้เนี่ยในช่วง 3-4 เดือนที่เหลือเนี่ยเราก็มองว่าเราน่าจะเพิ่มเติมด้วยการทำโรดโชว์แล้วก็กระตุ้น corporate ต่างๆ ให้จัดประชุมเนี่ยน่าจะมียอดที่เพิ่มขึ้นประมาณ 5-10% พยายามทำอยู่ค่ะ เราทำปีนี้เป็นปีแรกสำหรับการประชุมในประเทศนะคะ ก็คือเราจัดMICE Mart เขาเรียกว่า D MICE Mart ก็คือ Domestic MICE Mart ก็คือการประชุมที่เป็นเวทีผู้ซื้อผู้ขายโดยนำ ผู้ขายก็คือไม่ว่าจะเป็นโรงแรมบริษัทท่องเที่ยว บริษัทที่เป็นอีเวนต์หรือ DMC เนี่ย ให้มาเจอกับผู้ซื้อ ผู้ซื้อก็คือบริษัทที่เป็น corporate ทั่วไปตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นแบงก์ก็เป็นบสย. SCB หรือแบงก์กรุงเทพยกตัวอย่างที่มีสาขาทั่วประเทศ ถ้าเป็นบริษัท corporate ก็อย่างเช่น SCG ปตท. โตชิบ้าเนี่ยแทนที่เขาจะไป พาพนักงานเขาหรือให้ incentive พนักงานเขาไปต่างประเทศ เราก็ ดีไซน์โปรแกรมให้เขาเนี่ยมาเดินทางมาร่วมกับสายการบินที่เราเป็นพันธมิตรกับโครงการนะคะ ให้มาจัดประชุมหรือจัดอีเวนต์หรือจัด แพ็กเกจทัวร์ incentive อะให้อยู่ในประเทศไทย แล้วก็โครงการที่เราทำเนี่ยเรียกว่าเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับโครงการในพระราชดำริด้วยนะคะ อันนี้ก็คือการกระตุ้นปลายปีที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ มีสายการบินที่เป็นพันธมิตรอยู่เนี่ยครอบคลุม route ต่างๆทั่วประเทศไทยก็จะมีนกแอร์ แอร์เอเชีย Bangkok Airways แล้วก็การบินไทยแน่นอน แล้วก็ไทยสมายค่ะ เราทำมาทั้งหมด 3 เมืองแล้วก็คือที่กรุงเทพ MICE Mart ที่กรุงเทพแล้วก็ไปที่เชียงใหม่ แล้วก็ไปที่ภูเก็ตนะคะ แล้วขอนแก่นนี่เพิ่งจะจบไป เดี๋ยวจะมี ไปพัทยาอันสุดท้าย ซึ่ง MICE Mart เนี่ยเราก็มีทั้งผู้ประกอบการไปกับเรา แล้วก็เอาคนซื้อประมาณ 50-100 องค์กร 100 กว่าองค์กรเนี่ยไปทำ matching กัน ก็คาดว่าน่าจะกระตุ้นให้มียอดออเดอร์จากบริษัทต่างๆเนี่ยภายในงานทันทีเนี่ยประมาณ1,000 กว่าล้าน 1,000 ถึง 3,000 กว่าล้านค่ะ จริงๆแล้วในความตั้งใจของเป้ายอดที่เรา ทำไว้นะคะก็คือว่ามีนักเดินทางเข้ามา นักเดินทาง ใน เป็นเรียกว่าเป็น domestic ก็คือคนไทยเนี่ยแหละจัดประชุมจัดกลุ่ม incentive หรือแม้กระทั่งจัดอีเวนต์ จัดงานแสดงสินค้าโคลนนิ่งจากกรุงเทพไปจังหวัดต่างๆเนี่ยเรามองว่าปีนี้น่าจะทำยอดได้ประมาณ5 ล้าน 5.5 ล้านถึง 6 ล้านนะคะภายในสิ้นปีนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ ยอดตกไป 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะก็ประมาณ 5% ก็น่าจะ สามารถจะ pick up ได้ส่วนรายได้ที่เรามองไว้จาก 5 ล้านถึง 6 ล้านคนเนี่ยก็น่าจะ เกณฑ์กลับเข้ามาได้ประมาณเกือบจะหมื่นล้านค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามี criteria ในการที่จะคัดเลือกจังหวัดต่างๆให้เข้ามาอยู่หรือแต่งตั้งให้เป็น MICE City เพราะว่าไม่ใช่ทุกจังหวัดเป็นได้ จังหวัดที่เป็นได้อย่างแรกเลยต้องมี infrastructure รองรับก็คือว่าจะต้องมีโรงแรมหลากหลาย ระดับ แล้วก็มีที่สำคัญที่สุดคือต้องมี สายการบินมีสนามบินที่รองรับทั้ง international แล้วก็ domestic flight สามารถเดินทางมายังเมืองต่างๆได้ด้วยรถไฟหรือว่ารถนะคะแล้วก็มีผู้ให้บริการทางด้านอุตสาหกรรมไมซ์เพื่อที่จะรองรับได้นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องของนอกจาก ความร่วมมือของคนทั้งเมืองนะคะว่า ทางจังหวัดทั้งจังหวัดเนี่ยหอการค้าสภาอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งตัวจังหวัดเองเนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับยินยอม ต้อนรับนักธุรกิจผ่านทางด้านการประชุมเนี่ยเขาจะต้องมีการทำ survey ทำวิจัยก่อนนะอันนี้หลักๆก็ถ้าเผื่อผ่านขั้นตอน โดยประมาณนี้เราก็จะมีการแต่งตั้งเขาให้เป็น MICE City ได้ค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการสร้างความมั่นใจหรือเราเรียกว่าเป็นช่วงของสร้างความเชื่อมั่นในประเทศไทย ให้เขากลับเข้ามา ในช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่จะเป็นปลายปีนี้ดังนั้นเนี่ยเรามีโปรแกรมสร้างความมั่นใจนะคะ ที่เพิ่งดีไซน์กันเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของการทำอย่างไร ที่จะให้คนตัดสินใจและเดินทางมาจัดงานในเมืองไทยปัจจุบันนี้มีเรื่องของการให้งบประมาณสนับสนุนด้วยแล้วก็มีแคมเปญต่างๆที่จะเอื้อให้กลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเดินทางเข้ามา ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เป็นโซนยุโรปเนี่ยหรืออเมริกาเนี่ยมีการต่อต้าน กับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่อนข้างเยอะไม่เป็นไรเราก็เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายใหม่เราก็โฟกัสมาในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเอเชียกับอาเซียนให้มากขึ้นซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการปรับแผนการตลาดแล้วก็คิดว่าน่าจะดึงกลุ่มที่เป็นอาเซียน plus 6 นั่นก็คือ รวมไปถึงจีนอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีนะคะแล้วก็กลุ่มของออสเตรเลียเข้ามาแล้วก็บวกกับอีก9ประเทศในอาเซียนซึ่งก็มีการเดินทางรถโชว์ไปคุยกับหลายๆที่แล้วค่ะ